ทักทายกันนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะแต่ว่าฟ้าครึ้มนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีเขาเรียกว่าอะไรคะถ้าเกิดเมื่อสักครู่นี้จอมนั่งรถตู้มานะคะ จากการที่นั่งรถเมล์ต่อเขาบอกว่าตรงนี้ก็คือแอร์ลิงก์นะคะ เรียกว่าสถานีแอร์ลิงก์นะคะกรุงเทพก็จะเต็มไปด้วยรถลาแล้วก็คอนโดแบบนี้แหละค่ะนะคะนี่จอมตั้ง อยู่ที่ใกล้ๆคอนโดแล้วก็เป็นเหมือนกับป้ายรถเมล์นะคะ รถเยอะเหมือนเดิมค่ะเที่ยงๆคนก็ออกมาทานข้าวอะไรแบบเนี้ยนะคะ จะเป็นแบบนี้แหละสภาวะการในกรุงเทพนะคะ ก็เราก็ เขาเรียกอะไรคะปรับตัวใช้ชีวิตอยู่ให้ได้นะคะ พามาดูต้นไม้สวยๆนะคะ อันนี้ต้นนี้จำชอบมากเลยนะคะ เวลาที่เขาขึ้นเยอะๆเนี่ยเขาก็จะตัดออกแต่อันนี้คือต้นคริสติน่านะคะ ต้นคริสติน่าเนี่ยนิยมปลูกเพราะว่าใบของเขาจะมีสีสันที่สวยงามค่ะดูสิคะ สวยนะ ใบแบบออกเป็นสีแดงอ่อนนะคะ สีแบบอ่อนๆสวยๆนะคะ อันนี้เป็นสถานีพัฒนาการนะคะ สถานีหัวหมาก ถ้าเป็นเรื่องของ Airport Link เขาจะเรียกว่าสถานีหัวหมากนะคะ อันนี้จอมก็เดินทางมา สวัสดีจ้า
อยู่นี่
โอ้ยย้ายมาอยู่ตรงนี้ อ้าวบางน้อยอุ้ยอารมณ์ดีจังเลย
<laughs>
เอาข้าวไข่เจียวยังมีอยู่ไหม
สุดท้ายแล้วเหลือสอง
สองใบสุดท้ายโอ้แฟนรอ <laughs> อันนี้นี่ร้านไข่เจียวประจำนะคะเห็นไหมคะ
<laughs>
ใช่กี่ขวบแล้วลูก
เอ็ดแล้ว11 เดือนแล้ว
11 เดือนแล้ว
จะเดินได้แล้ว
ชื่ออะไรนะ
<laughs> ชื่อมุสลิม
ชื่ออะไรคะ
มุสลิมมุสลิม
ข้าวไข่เจียวผักเยอะ
ผักเยอะๆอันนี้มีเห็ดด้วยนะ
เอาใส่อะไรใส่ก็ใส่ให้เถอะกินได้อยู่แล้ว <laughs> บางเขาบอกเอาอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สำรองไว้หิวเพราะว่านี่ไงมันร้อนที่ออกอยากออกมา แต่นี่เดี๋ยวท้องนี้น่าจะผอมลงไหม
ฮะ
เนี่ยจะผอมลงไหม
อุ้ยของที่ไหนน่ะ
จริงเหรอ เลี้ยงเบบีแล้วเหนื่อยเหรอโอ้ยชอบจังเลยเนี่ยเมื่อกี้ยิ้มดีมากเลย
<laughs>
พามาดูร้านไข่เจียวประจำค่ะ นี่กับบางเขาใจดีมากนะคะ เดี๋ยวกลับมาให้ดูบางมั่งนะคะ เครื่องเยอะเลยนะคะ ใส่อะไรก็ได้เขาบอก แล้วแต่อยากจะได้นะคะ สองใบสุดท้ายด้วย แฟนหล่อแฟนหล่อ สองใบสุดท้ายแฟนหล่อนะคะ เนี่ย ใส่ทุกอย่างเลยชอบกินทุกอย่างเลย ข้าวไม่ต้องเยอะนะ กินไม่หมดอยู่ดีเสียดายของ <laughs> แน่นแน่น แน่นเลยนะคะ กินประจำร้านเนี้ยค่ะ ขายอยู่ตรงเนี้ยศรีนครินทร์19อ๋อ พี่ถึงไม่เห็นไง เวลาพี่ไปลงตรงบางทีก็ลงเลยไปไงเนาะ
ย้ายมาอยู่นี่แล้วทางนู้นเขาไม่ให้ขายละ
เอ้าจริงเหรอเทศกิจตรงเนี้ยเหรอแต่ตรงนี้ไม่มีใครมาว่าเราใช่ไหม
ใช่
ทำมาหากินเนาะเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีอยู่ สู้ๆกันไปค่ะ เครื่องเยอะนะคะ มีเครื่องเป็น10อย่างเลยเนี่ย ว่าจะเอาไปขายที่บ้านเหมือนกันแบบเนี้ย <chuckles> วันหยุดมันเยอะไงเราก็อยากจะขายอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มีหอมมี เห็ดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เอาไว้ดูตอนจบนะ ผลลัพธ์เป็นยังไง
ดีปะหวานแล้ว